สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้รองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเป็นการชกกันระหว่างฉลามดำจุ๊ท่าแซะหรือว่าฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ ฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงคือชื่อเดิมของเขาครับ น้ำหนักพิกัด 126 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาหรือว่ารุ่งเรืองเล็กเกียรติฟ้าลิขิต 126 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้สมานชัย TBM ยิม ชนะเพชรแปดริ้วสจชิดเมืองแปดริ้วล่าสุดชนะพรรักสทถนอมศรีบางปู ขณะที่รุ่งเรืองเล็กต้องบอกว่าฟอร์มหลังนี่ยังแพ้ใครไม่เป็นครับ ชนะมาเฮนชินมวยไทย2ครั้งล่าสุดก็โชว์สวยอีกครั้งครับชนะเชนเพชรนาคา ความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ10-9นี่ครับเป็นการประเดิม ย้ายมาศึก ฝากฝั่งเพชรยินดีครั้งแรกของฉลามดำครับ ฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงครับ มาดูครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรครับรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาหรือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับชกอยู่ประจำที่นี่อยู่แล้วครับ นี่ครับแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วขวาขึ้นมาแม่ จังหวะนี้แม่กลัวล้มมากเกินไปก็ ทำให้ต้อง ล้มตามที่คิดแล้วครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับทางด้านฉลามดำ โอ้ย เตะล้มทั้งยืนครับจังหวะนี้ครับโอ้โห แต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับทางด้านฉลามดำ แข้งขวาของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะมันพอดีครับหมดยกพักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวตามมันต่อ3ยกที่เหลือจะออกมาแบบไหนแต่เชื่อว่าสนุกแน่นอนครับ ตามต่อเกมบนทียกที่3ครับพอตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่เสมอน้ำเงิน มาดูครับ3ยกที่เหลือต่อจากนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ นี่ครับเสียบเข่าขวา ฉลามดำมาเยือนศึกเพชรยินดีครั้งแรกครับจะ ประเดิมสวยหรือไม่ครับนี่ครับรุ่งเรืองเล็กวางแข้งซ้าย แข้งขวาไม่ถึงนี่ครับซ้ายยาวๆของรุ่งเรืองเล็ก ในอดีตที่ผ่านมาก็มีครับสุดยอดมวยเข่าอีกหนึ่งรายครับรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาท วันนี้มาดูรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาก่อนครับแต่ว่าสไตล์การชกนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับตั้งรับจังหวะ2วางแข้งซ้ายยาวๆดักแข้งซ้ายฉลามดำฟันศอกขวาศอกซ้ายงัดคืนจับในดึงบิดกระตุกเด้งเข่าซ้ายมาหนึ่งที เริ่มตีได้เหมือนกันครับทางด้านฉลามดำ ขยับขยับศอกซ้ายฟันเข้าไป จับเสียบเข่าขวามาลากขยมอุ้ยยัดเข่าขวา บิดหมุนตีได้ไหมครับขยมขวางหน้าเสียบเข่าขวาพอได้เด้งเข่าซ้ายคืนยัดเข่าซ้ายคืนมาเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับโอ้โห จังหวะนี้ครับ แย่งกันดังแล้วครับจังหวะนี้พยายามจะเดินต่อเนื่องครับทางด้านฉลามดำ โอ้โห เข่ายัดของทางด้านฉลามดำ โอ้ยดูครับจับในได้ นี่ครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับในอดีตที่ผ่านมา รุ่งเรืองเล็กนี่เป็นมวยเข่าครับแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กตัวนี้เป็นมวยตั้งรับจังหวะ2ฝีมือครับ ขณะที่ฉลามดำในอดีตก็มีครับฉลามดำสิทธิ์ตาลสกาครับตอนนี้เป็น ครูสอนมวยอยู่ที่เกาะคลองพิเศษมาเก๊าครับโอ้โห ชื่อดีด้วยกันทั้งคู่ครับจังหวะนี้ครับ จับมีปัญหาหรือไม่ครับ โอ้โห เนี่ยเยอะเลยครับช็อตนี้ของ ในเวทีครับกระจับมีปัญหาครับ เนี่ยดูบรรยากาศในเวทีครับตอนนี้ย้ำให้ทราบครับทุกคนที่เข้ามาภายในสนามนี่ล้วนตรวจ ATK ผ่านไปที่เรียบร้อยทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวรอผูกกระจับแป๊บนึงครับ เนี่ยช็อตนี้ผูกกระจับอยู่ด้านล่างครับทางด้าน รุ่งเรืองเล็ก แฟนๆก็พยายามจะบ่นบีบแล้วครับว่านานเกินเหตุครับ เอาครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาครับสู้กันต่อครับ เวลาอีก1 นาที 2 วิของยกที่3เสียบเข่าซ้ายครับฉลามดำยังคงเดินเกมในครับขึ้นคอได้ เด้งเข่าขวาบิดกระตุกฮะ จังหวะนี้ครับมันไม่ชัดเจนครับแยกก่อนครับ แข้งซ้ายยาวๆของอุ้ยศอกซ้ายงัดเข้าไป โอ้ต้องบอกว่าคู่เดียวนี่มีหลายรสครบทุกรสชาติให้แฟนๆได้ดูแล้วครับโอ้โห นี่ครับแข้งซ้ายฉลามดำถึงตัวตลอดครับจับในได้พยายามจะขวางเด้งเข่าขวามาเสียบเข่าเสียบเข่าซ้าย ลากมาขยมกดตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกก่อน เรื่องมองเวลาเล็กน้อยครับรุ่งเรืองเล็กขยับขยับขยับขวางแข้งซ้าย โอ้โห ครบทุกรสชาติครับคู่เดียว โอ้โห บรรยายไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรครับ หมดยกที่3มาพักให้น้ำก่อนครับ ตามมาต่อเกมบนเวทียกที่4ครับอีก2ยกที่เหลือก็จะได้รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบ3ช่วงตัว ดูว่ายกนี้รุ่งเรืองจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ ฉลามดำเองก็พยายามจะเดินในรูปแบบเดิมครับ นี่ครับเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาไปครับ นี่ครับขยับเดินถึงตัวตลอดครับฉลามดำ บิดกระตุกหักเสียบเข่าซ้าย นี่ครับโอ้โห นี่ครับไล่แขนเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป จับในนี่ดูเสียเปรียบแดงชัดเจนครับจังหวะนี้ของทางด้านรุ่งเรืองเล็ก บรรยากาศเสียงเชียร์ก็เริ่มเงียบ โคตรดุครับวันนี้ฉลามดำ ประเดิมศึก สายเป็นยินดีครั้งแรกครับโชว์สวยแล้วครับแบบนี้ โอ้โหหลับ โอ้โห รัด โอ้โหทีเดียวหลับครับ ไอ้ศอกไอ้เข่าแรกก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่า มาหลับช็อตสองเนี่ยครับโอ้โห ดุจริงๆครับทางด้านฉลามดำ จุท่าแซะโอ้โหนักรุ่งเรืองเล็ก โอ้โหดุจริงๆครับ โดนเข่าก็ไม่รอดแล้วแต่ว่าไปโดนลูก จังหวะสุดท้ายนี่หลับไม่ต้องนับแล้วครับ ยังไม่ฟื้นนะครับทางด้านรุ่งเรืองเล็ก ก็เป็นทางด้านฉลามดำ จุท่าแซะครับเอาชนะรุ่งเรืองเล็ก ส่วนรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาไปในยกที่4